นะคะน้องฟ้านะคะ จาก Trinity Clinic นะคะ มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูเคสหลัง เสริมใหม่นะคะทุกคนเพิ่งเสร็จสดๆจากห้องผ่าตัดเมื่อกี้เลยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวจะเป็นเคสไหนอะไรยังไง พร้อมหรือยังคะทุกคน
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเราดูปัญหาก่อนอย่าเพิ่งนะ โอเคค่ะ ปัญหาของพี่นกเนี่ยมีอะไรบ้างคะพี่นก
ฐานใหญ่
ฐานใหญ่จมูกปลายโตเนาะแล้ว
ใช่แล้วก็ด้านข้าง
ใช
ก็
่
แป๊บนึงสักครู่นะคะ ถ้ามันล็อกไม่ได้เหรอ สักครู่นะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อาจจะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการ delay ดีว่า1แมตช์ โอเคทุกคน คือทำไมพี่นกถึงตัดสินใจมาทำที่ Trinity Clinic คะ
รีวิวแล้วสวยอ่ะทุกคนเลย
รีวิวสวยใช่ไหมแบบเลิศอ้าวอันนี้คนละข้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแอดมินจะให้แอดมินน้องเบลป้าทางแอดมิน
น้องแม่
น้องแอดมินจะให้ดูนะคะ ก็คือปัญหาของพี่นกเนี่ย ก็จะมีตรงหัวตานะคะทุกคน หัวตาแล้วก็ปลายจมูกยาวสวยแล้ว เรียกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบคนที่จมูกยาวอยู่แล้วนะแต่ว่าพี่นกมีความตาใหญ่ด้วย
ใช่
ใช
นะคะ
่ฐานใหญ่
แล้วถ้าเป็นหน้าตรงนะคะพี่นก หน้าตรงก็ ทำให้ดูไม่มีมิติเนาะ
ใช่ถ่ายรูปไม่ดูมิติเลย
เห็นไหมทุกคน ดูมิติ เพราะว่าตาสองข้างเนี่ยหวานแล้ว เหลือแค่ตรงนี้เพราะตรงนี้มีความปลายใหญ่หน่อย คุณหมอก็เลยเนรมิตให้นะคะ แบบว่าทรงหวานๆแบบว่า slope ปลายพุ่งแบบจึ้งเลยนะคะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยพร้อมหรือยังเมื่อกี้แอบเห็นหรือเปล่า
เพราะยังค่ะเห็น
อ๋อยังไม่เห็นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน
ใช่
พร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
มา1 2 3
โอ้โห
อ๋อสวยมาก ขอโทษนะคะพี่นก อุ๊ย พุ่งมากจะทิ่มหนูไหมเนี่ย
พุ่งปะ
ทำไมพี่นกถึงเลือกตัดสินใจมาทำที่ Trinity Clinic คะ
คือแบบดูรีวิวทุกรีวิวแบบชอบอ่ะถูกใจยังได้ทรงที่ประมาณนี้เลยอ่ะ
อยากได้ทรงประมาณนี้ แล้วเต็ม10ให้เท่าไหร่ทรงนี้
ให้10เลย
ให้ 10เต็มเลยนะคะคุณหมอค่ะ
ให้ ทะลุ10 เลย คุณหมอเก่งมาก
เดี๋ยวเราให้คุณหมออธิบายหน่อยว่า เคสเนี้ยมีความยากง่ายอะไรบ้างนะคะ คุณหมอคะเป็นเคสเสริมใหม่ด้วยนะ
เสริมไหม
ใช
แท่งแรกเลยมั่นใจคุณหมอมาก
่
สวัสดีครับแป๊บนึงนะครับขอข้ามสายไฟแป๊บนึง
หมอจะบอกว่าเราเป็นนี่ไฟมือถือ
อ๋อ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 
โอเคค่ะ เป็นไฟอัตโนมัติ
อ๋อไฟอัตโนมัติอ๋อ
ใช่
โอเค
คุณหมอคะเคสนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ยากตรงที่คนไข้สวยอยู่แล้วจะทำไงให้สวยขึ้นมันยากตรงนี้แหละเครียดเลย
โอ้โห ถูกใจเวอร์อันเนี้ย
อืมเนี่ยเครียดมากเลย
เครียด
เออก็เลยแบบว่าพยายามแบบ อ่ะทำไงก็ได้ให้เขาสวยขึ้นเนาะ
อ่ะ
ใช
เพราะจริงๆฐานเดิมคน่ไข้ครับค่อนข้างดีมากเนาะแต่คราวเนี้ยประเด็นคือติดตรงที่ว่าตรงปลายช่วงเนี้ยของคนไข้อาจจะใหญ่นิดนึง
ใช่
ได้
นะครับเราก็พยายามทำไงก็ได้ให้เล็กที่สุดเนาะโดยการดันให้ปลายมันพุ่งนะครับ
ใช่ ใช่ ขอคน
แล้วก็ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรที่เหลือเขาสวยอยู่แล้วเนี่ยก็ดันตรงเนี้ยให้พุ่งนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงช่วงนี้อาจจะต้องตอกฐานหน่อยนะครับเพื่อให้มันมีความ
อืม
slope มากขึ้นเนาะ แค่นั้นเอง
ก็แค่นี้
อืม
ใช่
ใช่ก็คือสวยแล้ว
มันยากอย่างที่บอกแหละยากตรงที่เขาสวยอยู่แล้วไง
เพราะเขาสวยอยู่แล้ว
อื
เออ
ถ้าจริงๆนะคุณหมอเพราะว่าจมูกพื้นฐานเขามาดีมากเพราะว่า
ม
ใช่ดีมาก
ความยาวเขามาดีมากมีแค่แบบว่าช่วงปีกตรงเนี้ยเนาะใหญ่นิดนึง
อืม
ใช
นิดเดียวนิดเดีย่วไม่เยอะมาก ก็ไม่เป็นไรพอปลายพุ่งขึ้นนะครับปีกมันก็จะเล็กลงด้วย
โอเค ใช่
อืมมั่นใจ
เดี๋ยวตอนนี้มันยังมีความบวมอยู่เดี๋ยวเรารอสัก3 เดือน6เดือนนะ
รอนิดนึง
อืม
คุณหมอว่าความยุบบวมเนี่ยมันยุบแล้วมันรัดแกนแล้วมันจะจึ้งขนาด
เดี๋ยวเรามาดูกัน
3 เดือนก็สวยแล้ว
ไหน เนาะ 3 เดือนก็สวยแล้ว
อื
3เดือนก็สวยแล้ว
ม
โอเคเดี๋ยวพี่นกฝากถึงคนที่เข้ามาแบบ
แนะนำเลย
อยากจะทำใช่แนะนำให้หน่อยค่ะ
แนะนำเลยค่ะเราต้องมาเลยค่ะคือหมอเก่งมากเร็วมาก
ขอบคุณครับ
<laughs> ทำแล้วออกมาปังขนาดนี้
คุณหมอคือแบบว่า
ถูกใจเลยค่ะ
มืออาชีพอะแบบทำ
อืม คือแบบเลือกแท่งแรกคือที่นี่เลยอ่ะ
จึ้งอะ
คุณเมษาบอกว่าปลายพุ่งสวยมากค่ะ
ค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ของพี่นกเนี่ยใช้เป็นเทคนิค NTLT ใช่ไหมคุณหมอเป็นการยืดโครงสร้างปลายจมูก
ใช่ NTLT ใช่ทำให้ปลายมันยืดขึ้น
ใช่นะคะใครอยากได้ทรงนี้นะคะก็แคปแล้วก็ส่งที่แอดมินได้เลยนะคะทุกคน
ปังค่ะคุณหมอเก่งค่ะแนะนำเลยค่ะ
ปังๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ หมอก๊อฟพี่นกและน้องฟ้าลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะเป็น
ค่ะ
แก้ขูดคางจมูกตาหรือว่าปากนะคะทุกคนรอติดตามได้เลยนะคะว่าเป็นอะไร
อืม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ